สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Lazy Spoil สปอยสั้นฉบับคนขี้เกียจ ช่วงนี้เราจะขอมาวันเสาร์เว้นเสาร์นะคะ แล้ววันนี้เราก็มีซีรีส์แนว Coming of Age จากโปแลนด์มาสปอยแล้วก็แนะนำเพื่อนๆกันค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่องของเราตอนนี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะดูหนังที่คนไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่ หรือไม่ก็เป็นหนังนอกสายตานะคะ เพราะว่าเราเองชอบด้วย แล้วก็เผื่อว่ามีเพื่อนๆคนไหนที่อยากดู แล้วก็อยากเช็คก่อนว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง สนุกไหม ก็จะได้มีตัวช่วยค่ะ และตอนนี้ช่องของเราเปิดรับ Super Thanks แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะส่งกำลังใจให้เรา ก็สามารถส่ง Super Thanks มาได้เลยนะคะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เอาละค่ะ ขออภัยที่ต้องเกริ่นยาว เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ Absolute Beginners มีตัวละครอยู่ทั้งหมด 3 คน ซึ่ง 2 ใน 3 นี้ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วแม่ๆของทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมด้วยเหมือนกัน ตัวละคร 2 ตัวนี้ก็คือเลน่ากับนีโก้ เด็ก high school ปีสุดท้าย ที่กำลังจะไปพักที่บ้านตากอากาศในเมืองชายทะเล ที่ทั้งสองครอบครัว ซื้อไว้แล้วก็แบ่งกันอยู่คนละฝั่ง ทั้งเลน่ากับนีโก้วางแผนว่าจะถ่ายหนังย้อนยุค เพื่อเอาไปใช้เป็นพอร์ต ยื่นเข้าคณะภาพยนตร์ ในมหาวิทยาลัยที่ทั้งคู่อยากไปเรียน เลน่ารับผิดชอบในเรื่องการเขียนบท แล้วก็เป็นนางเอก ส่วนนีโก้รับบทตากล้อง แล้วก็เป็นพระเอกด้วย ทั้งคู่ก็ถ่ายหนังกันไปเรื่อยๆตาม storyboard ที่เลน่าเขียนขึ้นมา ซึ่งทุกอย่างมันก็ราบรื่นดี จนกระทั่งนีโก้ไปเจอว่าฉาก love scene ที่เลน่าเขียนบทกับ storyboard เอาไว้ มันดันมีฉาก sex scene ที่สมจริง แล้วก็ดูล่อแหลมมากๆ ซึ่งเลน่าเนี่ยจริงๆแล้วเธอเป็นออทิสติกค่ะ แต่เป็นในระดับที่ไม่ได้มาก จนไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ เพียงแค่ว่าเธอจะขาดความเข้าใจในความคิด แล้วก็อารมณ์ของคนอื่นอยู่สักหน่อย แล้วเธอก็ไม่ชอบเสียงดัง ถ้าเลน่าตกใจขึ้นมาเธอก็จะลนได้ง่าย พอนีโก้เห็นฉาก sex scene เร่าร้อนพวกนั้น เขาก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมเล่นมันเด็ดขาด แต่เลน่าก็ยืนยันว่ายังไงหนังของเธอก็ต้องมีฉากพวกนี้ แล้วพวกเขาก็ถกเถียงกันมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง ทั้งสองก็ได้ไปเจอกับแก๊งนักบาสของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ที่มาพักผ่อนกันตรงชายหาด แล้วก็มีเพื่อนสาวของเลน่ากับนีโก้รวมอยู่กับแก๊งนักบาสพวกนั้นด้วย เธอก็เลยแนะนำให้ทั้งสองคนรู้จักกับอีกอร์กัปตันทีมบาส ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มที่ดูbad bad กวนๆ แต่ก็มีความมุ่งมั่นที่จะได้รับการทาบทามไปอยู่กับทีมบาสดังๆ แต่ว่าอีกอร์ก็เป็นเด็กหนุ่มที่แม้ภายนอกจะดูร่าเริง แล้วก็เล่นป่วนไปทั่ว แต่ลึกๆแล้วเขาก็แบกความเครียดเรื่องการดูแลทีมเอาไว้ แถมโค้ชก็ยังกดดันอีกอร์สุดๆ จนเช้ามืดวันหนึ่ง อีกอร์เลยไปแก้เครียดโดยการแก้ผ้าว่ายน้ำทะเลอยู่ริมหาด แต่ทว่าโชคร้าย เขาเกิดเป็นตะคริวขึ้นมาจนจมน้ำ แต่ว่าโชคดีที่เลน่ากับนีโก้ผ่านมาเจอเข้าพอดี ทั้งคู่ก็เลยลงทะเลไปช่วยกันดึงอีกอร์ขึ้นมา แล้วเลน่าก็นึกอะไรขึ้นมาได้บางอย่าง เธอก็เลยเอากล้องวิดีโอออกมาถ่ายช็อตที่นีโก้กอดปลอบอีกอร์ให้หายตกใจกับการจมน้ำ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการพยายามตื้อให้อีกอร์มาร่วมแสดงในหนังของเลน่ากับนีโก้ ทั้งคู่ก็พยายามโน้มน้าวอีกอร์สารพัด จนวันหนึ่ง ทั้งคู่ไปปาร์ตี้กับทีมบาสของอีกอร์ แล้วนีโก้ก็โดนกรอกเหล้าเข้าปากจนเมา เลน่ากับอีกอร์ก็เลยช่วยกันพานีโก้กลับบ้าน แล้วเลน่าก็ใช้โอกาสนี้โน้มน้าวอีกอร์ให้ยอมมาเล่นหนังให้เธออีกครั้ง จนในที่สุดเขาก็ตอบตกลงยอมมาเล่นหนังให้ แล้วพวกเขาก็ถ่ายทำกัน ตอนที่อีกอร์ซ้อมบาสเสร็จ จนอีกอร์โดนเพื่อนๆในทีมแซวให้เขาต้องโมโหนิดหน่อย แล้วในระหว่างนี้เลน่ากับนีโก้ก็ยังคงถกเถียงกันเรื่องฉาก sex scene โจ๋งครึ่มนั่นอยู่ตลอด เพราะนีโก้มั่นใจว่าอีกอร์จะไม่ยอมเล่นฉากนั้นแน่ๆ ส่วนเลน่าก็พยายามจะเปิดใจนีโก้โดยพยายามสัมผัสเขา จนกระทั่งเธอถึงกับถอดเสื้อโชว์หน้าอก แต่นีโก้ก็กลับปฏิเสธ เลยทำให้เลน่าเริ่มคิดว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์ นีโก้ถึงได้ไม่สนใจเธอ เธอก็เลยไปปรึกษากับพ่อเลี้ยง ซึ่งพ่อเลี้ยงก็แนะนำว่าเดี๋ยวพอเข้ามหาลัยไปแล้ว ก็ยังต้องได้เจอผู้คนอีกมากมาย เหมือนกับว่าพ่อเลี้ยงของเลน่าอยากจะบอกเธอว่า โลกนี้ไม่ได้มีแต่นีโก้เท่านั้นที่จะเข้ากับเธอได้ และตอนแรกที่อีกอร์รู้ว่าจะต้องมีถ่ายฉากเลิฟซีนร้อนแรงกับเลน่า เขาก็ปฏิเสธตามที่นีโก้คาด แต่เลน่าก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอทั้งตื้อทั้งพยายามโน้มน้าวอีกอร์ให้ยอมถ่ายฉากนี้กับเธอ จนมันมาถึงตอนที่ต้องถ่ายฉากสำคัญ ซึ่งเป็นฉากที่ตัวละครของเลน่ากับอีกอร์จะต้องแสดงความรักต่อกัน แล้วเลน่าก็ขอให้อีกอร์มีอะไรกับเธอจริงๆ ซึ่งเขาก็ยอมทำมัน แต่ในตอนท้ายที่สุด ริมฝีปากของอีกอร์กลับไหลไปหาริมฝีปากของนีโก้ที่เข้ามาร่วมวงนัวเนียด้วย แล้วนีโก้ก็เลยเริ่มรู้ตัวว่าเขาสนใจอีกอร์มาตั้งแต่แรก จนแม่ของเขาก็ยังดูออก แม่ก็เลยถามนีโก้ว่าชอบอีกอร์ใช่ไหม แล้วนีโก้ก็ตอบแม่โดยไม่ลังเลเลยว่าใช่ หลังจากถ่ายฉากเลิฟซีนได้แล้ว เลน่าก็ดีใจมากที่เธอถ่ายฉากสำคัญออกมาได้สวยงาม แต่อีกอร์กลับคิดว่าเธอไม่ควรตัดฉากพวกนั้นมาใส่ลงไปในหนัง โดยเฉพาะฉากที่อีกอร์จูบกับนีโก้ อีกอร์บอกว่าเขาก็เป็นแค่นักกีฬา ไม่ได้เป็นพระเอกหนังโป๊ แล้วทั้งสามคนก็ทะเลาะกัน อีกอร์เสียใจที่พวกเลน่ากับนีโก้เห็นแก่ตัว จนไม่คิดถึงความรู้สึกของเขา ขณะที่นีโก้เองก็แคร์อีกอร์มาก จนกลัวว่าเขาจะไม่ยอมคุยด้วย ก็เลยกดดันให้เลน่ายอมตัดฉากเซ็กพวกนั้นออกไปให้หมด ส่วนเลน่าก็สับสนว่าเธอจะทำหนังเรื่องสำคัญของเธอต่อไปยังไงดี ถ้าเธอต้องตัดฉากเซ็กพวกนั้นออกไปจนหมด พร้อมๆกับที่เลน่าก็เริ่มรู้สึกได้ว่านีโก้แคร์อีกอร์มากกว่าเธอ จนในที่สุดเลน่าก็ตัดสินใจตัดต่อเรื่องราวในหนังใหม่ทั้งหมด โดยเปลี่ยนไปเล่าเรื่องราวความรักของเธอกับนีโก้แทน ที่ไปไปมามาจากที่เธอคาดหวังให้มันเป็นเรื่องรักโรแมนต์ แต่มันกลับกลายเป็นความรักแบบ platonic love แทน มันก็คือรักแบบที่ไม่มีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง และหนังเรื่องนี้ก็ทำให้เลน่าสมัครเข้าเรียนภาพยนตร์ในมหาวิทยาลัยได้สำเร็จ และที่นั่นก็มีเพื่อนใหม่รอเธออยู่ ส่วนนีโก้ก็เดินหน้าสานสัมพันธ์กับอีกอร์แบบค่อยเป็นค่อยไป ทั้งชวนอีกอร์ไปขับรถเล่น สอนอีกอร์ขับรถ แล้วก็พาอีกอร์ไปที่ดีๆลับตาคน แต่ที่นั่นนีโก้ดันไปเจอแม่ของตัวเองกับชู้เข้าซะก่อน นีโก้ก็เลยทั้งตกใจแล้วก็เสียใจมาก จนอีกอร์ดึงตัวเขาเข้าไปกอดเพื่อปลอบใจ แล้ววันนั้นนีโก้ก็เลยได้รู้ว่า พ่อแม่ของตัวเองที่ดูรักกันมาก จริงๆแล้วกำลังจะหย่ากัน เมื่อเคลียร์ปัญหาครอบครัวเสร็จ นีโก้ก็ไปดูอีกอร์แข่งบาส แต่ว่าเขาไปไม่ทัน อีกอร์แข่งเสร็จไปแล้ว แถมอีกอร์ยังบอกปฏิเสธทีมดังที่มาทาบทาม จากการที่เขาไปกดดัน และแบล็กเมย์โค้ชให้ช่วยติดต่อคนจากทีมดังให้หน่อย แต่สุดท้ายอีกอร์ก็คิดได้ว่าถ้าเขาจะได้อยู่ทีมดัง มันก็ควรจะเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม และหลังจากไปคลุกคลีอยู่กับพวกนีโก้และก็เลน่า อีกอร์ก็เริ่มตระหนักได้ว่าเขายังมีอะไรที่อยากทำอีกเยอะแยะ แต่ว่าบาสดึงเวลาของเขาไปจนหมดเลย พอนีโก้ไปถึงสนามบาส เขาก็เจอแต่ผู้คนที่ทยอยกันเดินกลับออกมา เขาก็เลยเดินตามหาอีกอร์ไปทั่ว จนเห็นอีกอร์ยืนกินข้าวโพดอยู่ด้านนอกอาคาร นีโก้ก็เลยออกไปหา แล้วก็ได้พบว่าอีกอร์กำลังอยู่กับแม่และน้องชายของตัวเอง อีกอร์พอเห็นนีโก้มาหา ก็อึ้งๆไปนิดหน่อย แต่ก็ส่งยิ้มให้เบาๆ แล้วก็หันไปมองสบตาแม่ของตัวเองที่ยิ้มให้อย่างมีเลสไน แม่ดูเหมือนจะรู้ว่านีโก้น่ะไม่ใช่แค่เพื่อนของอีกอร์ แล้วสองหนุ่มก็นั่งลงข้างๆกัน ส่งยิ้มให้กันแบบเขินๆ แล้วก็ดูเหมือนว่าระหว่างพวกเขาคงไม่ต้องพูดว่าคบกัน Absolute Beginners ถือว่าเป็นซีรีส์ที่จะพาเราไปทำความเข้าใจกับการเปลี่ยนผ่านจากวัยรุ่นไปสู่วัยผู้ใหญ่ การค้นหาอัตลักษณ์ของตัวเอง และการค้นหารสนิยมทางเพศ ที่ในตอนแรกก็อาจจะยังมีความไม่ชัดเจน ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ feel good ใสๆเรื่องหนึ่งเลยนะคะ เราเองชอบหนังและซีรีส์จากโปแลนด์มากเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาเขียนบทดี ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆให้มาลองดูกันค่ะ ถ้าใครชอบหนังหรือซีรีส์ที่เรานำเสนอ ก็อย่าลืมช่วยกันแชร์ออกไปให้คนอื่นได้รู้จักมันกันด้วยนะคะ และคนที่เข้ามาฟังช่องนี้เป็นครั้งแรก ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่าคุณก็น่าจะต้องลองกด Subscribe ช่องของเราดูแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้นะคะ